นี่กวางนี่ผู้ชายนะนะเชอ
อ๋อทำไมพ่อรู้ว่า
เขามีเขาใหญ่เห็นป่ะนะเชอเห็นเขาเขาป่ะใช่แล้วก็ตัวที่ไม่มีเขากวางผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม จ่ายเงินอะได้หมดแล้ว อย่าไปคิดมาก
นี่ถ้าอยากกินก็กินตรงนี้สิคะ ห้ามแย่ง
แล้วก็
โอ้โหหนีไป
ให้ตัวที่เขาไม่กินบ้าง
อืมจะแย่งกันสิ ให้ตัวนี้
อ่าจะให้อีกตัวหนึ่งมั่งให้ตัวไม่มีเขามั่ง
เฮ้ยเธออย่าปลายเถอะอย่าลูกเลย
เนี่ย เอาไป
ได้งงๆหมดแล้วลูก
เสียใจหมดแล้วนะไม่เหลือแล้ว
อืม
เจ๊ดาวก็เข้าไปแซวไอ้ว่ามึงจะมาสองวันแล้วมึงจะกินทุกร้านที่ขวางหน้าไม่ได้
ก็อยาก
เจ๊ลองเสนอทางออกซิเรื่องที่แม่โจกังวลเนี่ยเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่หมายถึงไอ้บัว
ไอ้บัว
มาใจร้ายอ่ะ